ไหนไหนพูดมา สอนวิชาอะไรนะ มันสอนวิชาอะไรนะ การงาน จัดทีน้องแชมป์พูดในกรณีที่แบบครูที่ว่าตัดอนาคตเด็กที่อยากเป็น ที่นักเรียนนะอยากมาเป็นทหารรับจ้างที่อเมริกา แล้วครูบอกว่าฝันไกลเกิน นี่เหมือนกัน เด็กมันแค่อยากเรียนแบบ hospitality อ่ะชอบถนัดทางนี้อ่ะจะดันแม่งให้แต่เป็นครูอีบ้า เต้นรำก็เต้นชอบอะไรมึงก็เรียนอย่างนั้นแหละแต่แล้วมึงไม่ต้องไปใส่ใจแล้วเราไปเรียนอนาคตของเราไม่ต้องไปใส่ใจมัน มึงชอบอะไรมึงก็เรียนอย่างนั้นแหละ ชอบเป็นนักร้องก็ร้อง อยากเต้นรำก็เต้น อยากทำเหี้ยอะไรก็ทำไม่ต้องไปสนใจมันไม่ใช่แม่มึง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนูยูเคนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ฉันมีเรื่องที่จะมาคุยกันอีกแล้วนะคะ กับประเด็นล่าสุดนะคะ ซึ่ง ฉันได้คุยกับคุณพี่ FC เมียฝรั่งท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีลูกสาวอยู่ที่ไทยเนี่ยเจ้าของเรื่องวันนี้เนี่ยอยากที่จะให้ฉันพูดถึงเรื่องของกรณีที่ครูไทยบางท่านเนี่ยนะคะ ชอบพูดดูถูกนะคะ ถึงแม้ว่าคำพูดนั้นอาจจะเป็นคำพูดที่หวังดีก็ตามนะคะ แต่เนื่องด้วยเด็กบางคนเนี่ยมันเก็บไปคิดนะคะ เขาเก็บไปคิดเด็กเนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย เชื่อเถอะว่าเด็กทุกคนมีความเซนซิทีฟแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองอะนะคะ แล้วการที่บางครั้งเนี่ยครูลืมนึกไปว่าสิ่งที่ครูพูดสิ่งที่ครูทำ อาจจะด้วยความหวังดีหรือว่าความอิจฉาเด็กอะไรก็อันนั้นก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าทุกๆพฤติกรรมทุกๆคำพูดของครูนะคะ มันทำให้เด็กเนี่ยมีความทุกข์แล้วก็เป็นปม เนื่องด้วยว่าลูกสาวพี่เจ้าของเรื่องเนี่ยนะ ก็ คุยกับแม่เขาแล้วก็ระบายความทุกข์กันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาอยากให้ลูกมาต่างประเทศ แต่ว่าน้องไม่อยากมา เพราะว่าน้องติดตากับยายนะคะเขาก็อยู่ที่เมืองไทยอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งอะนะคะ แล้วเด็กเนี่ยมันติดตอนนี้คือน้องลูกพี่เขาเนี่ยติด มหาวิทยาลัยนะคะแห่งหนึ่งแล้วก็คือจะเรียนการโรงแรม แต่ว่าครูเนี่ย ซึ่งเป็นครูประจำชั้นที่โรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยนะ ก็คอยพูดตลอดว่าจะไปเรียนทำไมการโรงแรมเรียนไปก็เดี๋ยวก็ตกงานโควิดโรงแรมเนี่ยเรียนไปก็เท่านั้นทำไมไม่ไปเรียนวิชาครูดีกว่านู่นนี่นั่นนะคะ เห็นพี่ท่านนี้บอกว่าเนี่ยครูพูดแบบนี้กับเด็กนะคะบางคนในห้องด้วยซ้ำเด็กคนหนึ่งเนี่ยอยากเรียนทำอาหารนะคะแล้วครูก็พูดถึงเรื่องว่าเรียนทำอาหารเรียนไปเท่านั้นนู่นนี่นั่นจนเด็กพูดจนเด็กมันไม่เรียนเลยนะคะนั่นแหละเรื่องนี้เนี่ยวันนี้ฉันก็เลยเดี๋ยวจะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดนะคะท่านผู้ชมขาอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชม พอแชมได้ฟังพี่เจ้าของเรื่องพูดนะคะบางทีเนี่ย เราก็มองนะคะถ้าในฐานะครูบางท่านครูบางคนเนี่ย เขาก็อยากให้ลูกศิษย์ได้ดีบางคนเนี่ยการที่เขาแนะนำเขาคิดว่าสิ่งที่เขามองเห็นแล้วว่าจะเป็นสิ่งดีแต่เขาลืมไปอะนะคะว่าการที่เด็กคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เขาจะเรียนวิชาไหนหรือว่า subject ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้อง enjoy นะคะกับ สิ่งที่เขาเรียนไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าไปเรียนสิ่งนั้นดีนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีงานทำแต่ไปเรียนสิ่งที่เขาไม่ชอบสิ่งที่เขาไม่ชอบแล้วถ้าเขาเรียนไปอ่ะเพื่อนๆแล้วเด็กมันจะมีความสุขเหรอนะคะ แชมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะว่า ใครก็ตามแต่น้องๆคนไหนที่ฟังอยู่เนี่ยนะถ้าน้องได้เรียนอะไรก็ตามแต่ที่น้องชอบที่น้องรักอ่ะงานน่ะมันต้องมีอยู่แล้วน้องจะ มีวิธีซิกแซกยังไงของน้องก็แล้วแต่ในชีวิตน่ะเพื่อนๆนะ ขอให้แค่เราเรียนแล้วเรามีความสุขสิ่งที่เราเรียนในมหาลัยอ่ะเพื่อนๆบอกตามตรงว่าเชื่อเถอะเมียฝรั่งหลายคนหรือว่าคนไทยด้วยกันนะคะว่ากี่คนบ้างที่คุณเรียนวิชาที่คุณนะคะเรียนมาแล้วคุณเอามาใช้ในชีวิตประจำวันหาเงินได้ตอนที่คุณจบมาแล้วหลายโอเคบางท่านเนี่ยอาจจะได้ทำงานนะคะตรงตามสาขาวิชาแต่ก็มีหลายท่านด้วยกันที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตโดยที่นะคะไม่ได้เกี่ยวกับสาขาวิชาที่เรียนเลยก็มีนะดังนั้นเนี่ยการที่ครูจะบอกว่าเรียน การโรงแรมไปแล้วเดี๋ยวไม่มีงานทำเพราะว่าโควิดต่อไปนักท่องเที่ยวไม่มีนู่นนี่นั่นเนี่ยเรามองว่าครูพูดแบบนี้เนี่ยครูตัด อนาคตของเด็กที่แบบว่าเขาจะมีความเป็น positive ได้กำลังใจจากครูอะนะคะแต่ว่าด้วยพี่เจ้าของเรื่องท่านนี้เนี่ยนะแกก็ positive กับลูกอะนะคะแกก็ให้กำลังใจกับลูกไปบอกว่าไม่ต้องสนใจครูแต่แกเขาบอกว่าน้องแชมป์ช่วยด่าหน่อย <laughs> แต่ว่าวันนี้ขอ soft ๆหน่อยแต่ว่าไม่ขอด่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าถึงเรื่องของประสบการณ์นะคะ การมีปัญหากับ อาจารย์เหมือนกันเพื่อนๆที่แชมเคยมีนะคะทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นไอเดีย 2-3 วันที่แล้วเนี่ยแชมก็เลยตั้ง Clubhouse นะคะก็รวมตัวกันกับพี่ๆนะคะในกลุ่มที่แชมสนิทนะคะแล้วทีนี้คนแห่กันเข้ามาเต็มในกลุ่มเลยนะคะก็มาพูดคุยกันแล้วก็มีน้องๆนะคะที่มาเล่าถึงประสบการณ์ที่โดนครูบูลลี่กับหัวข้อ ที่เราได้ตั้งกันนะเกี่ยวกับเรื่องของการโดนบูลลี่โดนครูบูลลี่ที่โรงเรียนนะ ซึ่งน้องคนหนึ่งเนี่ยนะพอฉันได้ฟังเนี่ยก็คือน้องคนนี้เนี่ยเขาคือ นะคะก็เรียนมหาลัยแล้วแหละนะคะก็กำลังจะจบแล้วแหละซึ่งสิ่งที่ครูที่เขาเคยเจอกับครูนะคะพูดดูถูกเขาอะทุกวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะจบมหาลัยแล้วแต่ครูที่มัธยมที่เคยดูถูกเขาไว้นู่นนี่นั่นน่ะคือมันยังเป็นปมในใจน้องนะพอเราฟังน้องพูดแล้วเราก็สงสารแล้วเราก็ให้กำลังใจแต่ตอนนั้นวันนั้นที่เปิดคลับเฮาส์ในหัวข้อนั้นน่ะพอดีมีคุณหมอท่านหนึ่งได้เข้ามาจอยกลุ่มด้วยก็เลยแนะนำน้องเขาอะนะคะว่า นู่นนี่นั่นอะไรยังไงเพราะว่าเรื่องเล็กๆแบบเนี้ยเด็กบางคนน่ะนะคือเรื่องใหญ่จริงๆค่ะ เหมือนกับเมื่อไม่กี่วันก่อนนะเพื่อนๆใครได้ตามข่าวบ้างที่มี ข่าวเป็นประเด็นดราม่าเลยนะเด็กเขียน ว่าอาชีพในฝันอยากที่จะเป็นทหารอเมริกันเสร็จแล้วครูบอกว่าเขียนในสิ่งที่เป็นไปได้อันนี้เป็นไปไม่ได้แล้วทีนี้เนี่ยก็มีคนไทยที่เป็นทหารอเมริกันนะคะออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณจะดูถูกความฝันของเด็กไม่ได้เพราะว่าคนไทยเยอะแยะที่ได้ทำงานเป็นทหารอเมริกันนะคะรับใช้ กองทัพอเมริกันเพื่อนๆนะคะดังนั้นเนี่ยนะ ใครที่ฟังอยู่แล้วคุณเป็นครูนะคะก่อนอื่นที่คุณจะพูดอะไรเนี่ยคุณอย่ามองว่าตัวคุณเองอะ ถูกหมดนะคะเด็กเนี่ยเขาอยากเรียนอะไรเขาอยากทำอะไรถ้าเขาไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายหรือว่าไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับใครอ่ะเพื่อนๆ เขาให้คนเลือกเขาเองนะคะเราเป็นครูอ่ะเราแค่แนะนำเราแค่นะคะโอเคเท่านั้นไม่ใช่คุณไปตัดสินฟันธงชับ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 ว่ามึงจะไปเรียนอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เขาต่อให้พ่อให้แม่เขาเถอะนะคะนะสุดท้ายแล้วคนเราเนี่ยเราเป็นคนเลือกตัวเราเองหนูจ๋าลูกจ๋าน้องจ๋านะคะฟังอยู่ที่กำลังเรียนเนี่ย ลูกอยากเรียนอะไรก็ได้เชื่อพี่ว่าถ้าลูกเรียนแล้วลูกมีความสุขงานมันต้องมีอยู่แล้วเงินมันต้องมีอยู่แล้วแล้วเด็กเดี๋ยวนี้นะเพื่อนๆมันหาเงินเก่งจะตายค่ะนะมันไม่จำเป็นเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยเสมอไปที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เรามีให้เห็นแล้วว่าเด็กรุ่นใหม่ที่จบมหาลัยมากันเกิดแม้กระทั่งไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวที่อังกฤษก็เถอะนะคะเด็กจบมหาลัยมาเยอะมากแล้วไม่มีงานทำประกอบกับช่วงโควิดแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะบงแล้วบางคนเนี่ยที่เราอ่านข่าวไม่ได้จบมหาลัยด้วยซ้ำแต่ว่านะคะเก่งโดยการที่แบบว่าไปซื้อของดูตรงนี้ตรงนั้นอ่านข่าวตามตรงนี้ตรงนั้นออเดอร์ของมาจากจีนเลยจ้ะเปิดเว็บนะคะขายที่อังกฤษจนรวยก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะหรือว่าเด็กพวกที่สนใจในเรื่องของ Bitcoin Cryptocurrency อะไรพวกนี้ตั้งแต่ตอนที่ราคาไม่เท่าไหร่เด็กบางคนรวยก็มีอย่างลูกเพื่อนแชมที่แชมรู้จักอะรู้จักมาตั้งแต่ตัวมันเล็กๆอะ12 13จนปัจจุบันเนี่ย อีน้องคนนี้นะ โอ้โหท่านผู้ชมรวยจากนะคะพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะดังนั้นเนี่ยนะเราเนี่ยบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเฮ้ยนะ บางทีเราต้องเรียนรู้บ้างว่านะคะ ต้องยอมเปิดใจนะคะเพราะว่าคนรุ่นเก่าอ่ะคุณอาจจะโดนสอนมาให้ตามผู้หลักผู้ใหญ่ไปหมดทุกอย่างแต่คุณอย่าลืมนะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กสามารถที่จะเรียนรู้เองแล้วบางคนเนี่ยฉลาดมากกว่าเราอีกเราต้องยอมรับอย่ายึดติดอะไรกับความคิดเดิมๆว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันรู้ทุกอย่างอย่าทำตนเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะนะคะจริงๆบางทีเนี่ยเราเข้าไปนั่งฟังขับหาเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยเราฟังเขาคุยกันเราฟังเขาวิเคราะห์กันหรือว่าบางกลุ่มที่เขาพูดในเรื่องของการทำมาหากินธุรกิจนะคะนู่นนี่นั่นคือ CEO นู่นนี่นั่นเด็กบางคนนะหลายคนเนี่ยอายุอ่อนกว่าเราอีกแล้วแบบว่าโอ้เรายังเข้าไปฟังเพื่อไปเรียนรู้จากเด็กๆเลยนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละนะคุณครูขานะคะคุณครู อย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวนี้ใครนะคะก็สามารถเรียนรู้ได้ครูมีหน้าที่นะ คอยชี้แนะเด็กนะคะท่านผู้ชมแต่เราก็ต้องดูด้วยบริบทของการชี้แนะ ชี้อะไรยังไงนะคะอะไรที่มันเป็นคำพูดที่มันไม่ก่อให้เกิดกำลังใจก็ให้ระวังคำพูดแค่นั้นแหละนะคะฉันจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของแชมให้ฟังดีกว่านะคะ ก็คือแชมเคยมีประสบการณ์ที่โดนครูบูลลี่ที่โรงเรียนนะไม่ใช่ที่โรงเรียนที่มหาลัยนะคะที่โรงเรียนเนี่ยเราก็เคยมีแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรตอนนั้นก็จะมีครูแค่ น้อยมากเพื่อนๆค่ะน้อยมากที่บางครูบางคนก็จะมีแบบว่าแนวแอนตี้นะคะเด็กที่แบบว่าเป็นสาวสองนู่นนี่นั่นในโรงเรียนน่ะน้อยนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนชายล้วนเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ตอนที่เรามาเรียนนะคะมหาลัยท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยตอนมหาลัยท่านผู้ชมค่ะดิฉันเรียนที่ราชมงคล ตอนมหาลัยแรกนะเรียนที่ราชมงคลตอนนั้นเนี่ยคณะเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคณะเราก็คืออาจารย์โอเคนะคะนู่นนี่นั่นกับเราแต่ว่าปัญหาคือมันมีวิชาหนึ่งที่เราต้องไปเรียนนั่นคือวิชาคอมพิวเตอร์แล้วเราจะต้องไปเรียนคณะผู้หญิงซึ่งคณะผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นคณะบริหารตึกตรงนั้นเนี่ย เสร็จแล้วอาจารย์คนนี้เนี่ยคือแชมจำได้นะคะแบบว่าไม่เคยลืมเพราะว่าการกระทำที่เขาทำกับเราตอนนั้นในตอนที่เราเรียนกับเขาเทอมหนึ่งเนี่ยเราอึดอัดมากเราแบบว่าเรารู้สึกว่าอาจารย์คนนี้ไม่สมควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์ไม่สมควรที่จะได้รับการไหว้จากเราหรือว่าการเคารพนบนอบจากเราเพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราเวลาเราจะเคารพนบนอบใครเราไม่สนว่าเฮ้ยมึงเป็นใครนู่นนี่นั่นถ้าคุณไม่ให้เกียรติเรานะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจคุณนะคือเราเป็นแบบนั้นจริงๆคือถ้าแต่ว่าเนื่องด้วยเพื่อนๆขาตอนนั้นเนี่ย คือ มันจะเป็นชั่วโมงอะนะคะที่เราจะต้องเข้าไปนั่งเรียนเสร็จแล้วทีนี้ปกติเนี่ยถ้าเป็นวิชาอื่นเนี่ยนะ ถ้าเป็นปฏิบัติเนี่ยเราก็จะใส่ช็อปอยู่แล้วอะนะคะเนื่องจากว่าคณะเราก็เป็นคณะที่แบบว่าอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเป็นคณะค่อนข้างแบบว่า practical ใส่มันจะมีเสื้อช็อปอะนะ เราก็ชอบใส่เสื้อช็อปแต่ว่าเวลาเราจะต้องไปเรียนตึกบริหารกับคอร์สคอมพิวเตอร์เนี่ยคือเราจะต้องใส่ชุดซึ่งเป็นชุดนักเรียนปกติทั่วไปนั่นก็คือชุดขาวนะคะแล้วก็ผู้หญิงก็จะต้องใส่กระโปรงนะผู้ชายก็ใส่กางเกงแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นสาวสองก็จริงแต่ผมเราก็ยาวแล้วนะคะผมเราก็ยาวแล้วแหละนะแล้วเราก็ ใส่กระโปรงเข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ช็อปเนี่ยเราก็รู้ว่านะคะภาพลักษณ์ของเราเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงเพราะว่าฉันก็รู้ว่าฉันก็คือผู้หญิงข้ามเพศนะคะแต่ก็พอไปนั่งเรียนปุ๊บนะคะพออีอาจารย์คนนี้เช็คชื่อนะคะนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้คุณรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นมันด่าฉันเป็นชุดๆเลยค่ะนะคะแล้วแสดงพฤติกรรมแบบว่า คุณเหมือนว่าจะจ้องจะ ไม่รู้ว่าไปโกรธเครียดแค้นอะไรกูมาจากชาติปางไหนนะคะแบบนั้นจริงๆแล้วก็ด่าแบบว่าชนิดให้เราอายต่อหน้าเพื่อนเลยนะทั้งที่ตัวฉันเองวันนั้นเนี่ยกระโปรงก็ไม่ได้ใส่สั้นนะคะก็ใส่เป็นกระโปรงที่แบบว่ายาวทั่วไปเหมือนนักเรียนหญิงทั่วไป วันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เรารู้สึกว่าเราโดนกดขี่ทางเพศนะคะทางเพศสภาพของเรานะด้วยการที่คำพูดสารพัดสารพันกระแทกแดกดันแม้กระทั่งเนี่ยบอกว่าถ้าเห็นเราแต่งแบบนี้อีกจะไม่ให้เราเข้าเรียนนู่นนี่นั่นคุณขาลองคิดดูนะคะด้วยดิฉันเป็นคนที่ชอบไฟชอบไขว้อยู่แล้วอะสมัยก่อนอะคืออึดอัดแค่ไหนดิฉันก็เลยเถียงเอากฎตัวไหนมาแต่ว่าเขาด่าดิฉันกลับมาเป็นชุดค่ะท่านผู้ชมนะคะ จริงๆแล้วก็บอกเราว่านี่เดี๋ยวจะให้ทำ จะให้เซ็น ความประพฤตินู่นนี่นั่นเรื่องจากว่าแต่งกายไม่ตรงกับคำนำหน้าโอ้แม่เจ้าคุณขาแล้วทีนี้เนี่ยเรารู้สึกอึดอัดมากเนื่องด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆเราก็อยากที่จะ ให้มันผ่านๆไปใช่ปะนะคะแต่เนื่องด้วยว่า เขาไม่ยอมอะนะคะ ก็เลยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะแต่อีครูพวกอีอาจารย์พวกเนี้ยเพื่อนๆนะคะฉันมาจับจุดรู้ว่าโอ้ตายแล้วนะคะเผลอๆก็นั่นแหละเรามองว่าเขาไม่ได้หวังดีหรอกนะคะ สำหรับเราเรามองว่าเขาไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่หวังดีเรามองว่าอีพวกเนี้ยดักดานแล้วก็อคตินะคะแค่นั้นแหละนะ แล้วก็จนวันนั้นน่ะเพื่อนๆช้ำนึกอยู่ในใจเลยวันหนึ่งเนี่ยกูจะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วทุกวันนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยปมตรงนั้นหายไปเลยจ้ะทุกวันนี้บางท่านที่ถามมาว่ามีน้องคนนึงวันนั้นในขับเฮาถามมาว่าพี่แชมป์หนูเคยได้ฟังเรื่องที่พี่แชมป์ได้เล่ามาแล้วว่าพี่แชมป์เคยเจออะไรแชมป์ก็ลืมไปแล้วว่านะน้องก็ถามว่าทุกวันนี้พี่แชมป์ยังโกรธไหมอะไรไหมอยากที่จะไป เชิดใส่อาจารย์คนนั้นไหมนู่นนี่นั่นไม่เชิดค่ะนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตเราตรงนี้ดิฉันถือพาสปอร์ตอังกฤษที่ดิฉันสามารถใช้คำนำหน้าได้เป็นผู้หญิงเต็มๆแล้วดิฉันก็สู้นะคะ จนมีทุกวันนี้เพื่อนๆนะคะถึงแม้ว่าโอเมืองไทยก็คือเมืองไทยในยุคนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยสังคมไทยสมัยนี้เนี่ยนะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพื่อนๆแต่สิ่งที่ อาจจะต้องก้าวต่อไปก็คือสิ่งที่คนไทยหลายๆคนจะอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หญิงข้ามเพศอันนั้นก็อาจจะใช้เวลานะคะเพื่อนๆค่ะตราบใดที่ นะปัญหาในเรื่องของปากท้องประชาชนสวัสดิการนั่นก็คือปัญหาหลักมากกว่าเราก็เข้าใจเพื่อนๆแต่ว่านั่นแหละพอเรารู้ตรงนั้นเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นแรงผลักดันจริงๆนะพอตอนที่ฉันมาอังกฤษปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ดิฉันทำเลยคือ การขอคำนำหน้าแล้วก่อนหน้าที่จะมาเพื่อนๆค่ะพอเรารู้ว่าเราจะต้องมาอังกฤษเราเป็นเมียฝรั่งแล้วใช่ไหม นะคะ คือศึกษาคือสมัยก่อนอ่ะมันจะมีเว็บ Lady Inter เคยไปโพสต์ถามว่าสาวสองถ้ามาวีซ่าตัวนี้นี่นั่นนั่นอะไรยังไงแต่ว่าก็คือไม่ค่อยมีไม่ได้มีใครรู้เราก็ตอบอะไรเลยเขาก็บอกว่าทั่วไปที่เขารู้อะนะคะเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าบาง subject ถ้ามันไม่ใช่ subject ของคนข้ามเพศเนี่ยผู้ชายผู้หญิงปกติเขาก็จะไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้อง research ใช่ปะนะคะแต่ว่าด้วยความที่ชามเป็นคนหนึ่งว่าชามอยากรู้อะไรดิฉันจะ research เลยนะคะนั่นก็อยากจะฝากอีกนิดนึงสำหรับใครที่ถามมาเยอะมากให้ฉันถามให้ฉันนึกว่าฉันเป็น Google นะคะก็รบกวนกรุณาช่วยทำการบ้านมาก่อนนะคะถ้าคุณติดขัดยังไงแล้วค่อยถามนะคะนะนั่นแหละแชมก็ทำการบ้านเยอะมากจนที่พอมาถึงปุ๊บแชมก็เปลี่ยนคำนำหน้าแล้วนะคะทุกอย่างใช้คำนำหน้าแบบผู้หญิงหมดจ้ะนะคะนั่นแหละเพราะว่าประเทศอังกฤษนะคะดิฉันก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะที่สามารถใช้คำนำหน้าได้นางสาวปกติทั่วไปดังนั้นเนี่ยเมื่อผ่านจุดนั้นมาแล้วดิฉันก็ไม่สนว่าในอดีตคนนั้นเขาจะอะไรยังไงแต่ว่าปัจจุบันดิฉันรู้ว่าเขาคือ loser ค่ะแน่นอนค่ะนะคะคนเราถ้ามันมีอคตินู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ยเพื่อนๆค่ะ ชีวิตเนี่ยก็คงจะมีความอคติกับทุกๆอย่างในรอบตัวเรานะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ฉันจะ บอกตัวเองไว้เลยตอนตั้งแต่ไหนแต่ไรว่า เวลาเราเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยดิฉันจะไม่เคยดูถูกนะคะ ความฝันของเด็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่านะ นู่นนี่นั่นคิดว่าตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่ มีความรู้นู่นนี่นั่นมากกว่าเขา คือ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แค่นี้แหละพูดยาวมากแล้วว่าจะไม่ได้ด่านะเพื่อนๆแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องนี้พอพี่เจ้าของเรื่องจะให้ฉันทำคลิปเนี่ยก็เลย ยาวเลยค่ะวันนี้แค่นี้แหละโชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะนะคะอย่าดูถูกความฝันของเด็กแล้วก็อย่าทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วนะแค่นั้นแหละนะคะนะส่วนสำหรับดิฉันนะคะดิฉันรู้ว่าใครคือครูครูคือใครแค่นั้นจบค่ะ